รถไฟฟ้า BTS เกิดขึ้นมาได้ยังไง ไปดู การละครั้งหนึ่งคุณคีรี ประธานกรรมการของ BTS Group มหาเศรษฐีอันดับที่ 18 ของไทย ที่ไปใช้ชีวิตที่ฮ่องกง ต้องกลับมาไทยมาดูธุรกิจอสังหาต่อจากพ่อ ซึ่งพอดีในปี 2533 รัฐบาลไทยเปิดประมูลโครงการระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพ คุณคีรีที่มีพร้อมทั้งเงินทุน กับคุ้นเคยระบบรถไฟฟ้าที่ฮ่องกงอยู่แล้ว เลยเข้าร่วมประมูล ซึ่งปรากฏว่าชนะคู่แข่งได้สัมปทานก่อสร้างรถไฟฟ้า แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าช่วงแรกๆโดนชาวบ้านกับโรงเรียน ประท้วงเรื่องของความเป็นส่วนตัว กับสร้างแบบลอยฟ้าแล้วมันดูไม่ปลอดภัย แล้ว BTS ยังโดนวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 เล่นงานเข้าแบบเต็มๆทำให้ BTS ต้องเทขายหุ้นให้กับเจ้าหนี้ รวมถึงต้องขายที่ดินในมือ ซึ่งใช้เวลากว่า 14 ปี ก่อนที่จะสามารถกลับมาซื้อคืนบริษัท แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น BTS Group ที่ปัจจุบันขยายมาขายสื่อโฆษณาบนรถไฟฟ้า BTS ด้วยการเข้าซื้อบริษัท VGI แล้วยังเอาร้านค้ามาเปิดบนสถานี BTS ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลทำให้ในปี 65 BTS Group มีรายได้รวมกว่า 32,000 ล้านบาท